วันนี้เราจะทำข้าวเหนียวหน้าสังขยาทานกันนะคะ ก็ส่วนของไข่นะคะ เราใช้ไข่เป็ดกับไข่ไก่นะคะ ก็ปริมาณของไข่เป็ดไข่ไก่นี่ให้ไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่นะคะ เพื่อที่สวยสีจะได้สวยนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว หัวกะทิ เกลือป่น แล้วก็ใบเตยนะคะ ตอกไข่นะคะ แยกตอกทีละฟองแบบนี้นะคะ ถ้าเอาเป็นไข่ที่เราเก็บเองอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะตอกรวมกันเลยก็ได้ แต่เราไม่แน่ใจนะคะ ถ้าไข่ที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยว่าไข่จะเก่าหรือใหม่นะคะ ก็แยกตอกทีละฟองนะคะ เผื่อฟองไหนเขาเสียจะได้ไม่ต้องเสียไปทั้งหมดค่ะ ก็ตอกแล้วก็มาแยกใส่นะคะ มาใส่รวมกันในภาชนะนะคะ ในอ่างผสมแบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะใส่ใบเตยนะคะ แล้วก็ขยำนะคะ จนกระทั่งไข่ของเราเขาแตกออกจากกันนะคะ พอไข่ของเรานะคะเขาแตกออกจากกันแล้วนะคะ โอเค เป็นฟองๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใบเตยนี้นะคะ เพราะว่าจะช่วยทำให้เราแบบโอเคนะคะ แยกตัวไข่ออกจากกันนะคะ แล้วก็จะทำให้กลิ่นไข่ของเรานี้ลดความคาวลงนะคะ เพราะว่าจะมีกลิ่นหอมของใบเตยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เกลือป่นค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ส่วนของน้ำตาลถ้าเราไม่ทานหวานนี้ลดลงเลยนะคะ ลดส่วนผสมของน้ำตาลลงได้เลย เพราะว่าบางคนไม่ทานหวาน ก็เคล้านะคะ ให้เข้ากัน ก็เราคลุกเคล้านะคะ จนกระทั่งส่วนของน้ำตาลเราก็ละลายหมดแล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันกับไข่ด้วยแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ โอเค เราจะมาใส่ตรงส่วนของกะทิต่อเลยนะคะ หัวกะทินะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ผสมค่ะ คลุกเคล้ากันแบบนี้ หอมมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นกะทิ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใบเตยนะคะ แล้วก็กลิ่นของไข่ ไม่มีคาวเลยค่ะ ก็ภาชนะนะคะ อ่างผสม แล้วก็มือของเรานี่จะต้องไม่โดนน้ำนะคะ จะต้องไม่เปียกนะคะ เพราะว่าไข่จะได้ไม่คาวค่ะ พอเราคลุกเคล้าจนกระทั่งส่วนผสมของกะทินะคะ เข้ากันดีแล้วกับไข่แล้วก็น้ำตาล ก็เดี๋ยวเราบีบ ส่วนของใบเตยออกเลยค่ะ ก็เดี๋ยวพักให้ฟองเขายุบตัวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยนำไปกรอง โอเคนะคะ เรานำมาสังขยามากรองนะคะ ก็พยายามช้อนฟองออกนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ก็ดูว่าฟองเขาจะขึ้นเยอะไหมคะ แล้วก็จะได้ช้อนฟองออกค่ะ ก็ช้อนฟองออกนะคะ เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันค่ะ โอเคนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำนะคะให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ สังขยาของเราไปนึ่งนะคะ เราตั้งน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำสังขยาของเรามา ขึ้นบนเตาได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้เราจะลดไฟลงนะคะ เหลือเป็นไฟอ่อนนะคะ คือแบบค่อนไปในทางอ่อนนะคะ แล้วก็ใช้เวลานึ่งประมาณ 30 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ฟองเราพยายามช้อนออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสังขยาของเรากันนะคะ ก็เช็คดูก่อนนะคะว่าเขาสุกหรือยัง ก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปดู ถ้าไม่มีเศษของสังขยาติดขึ้นมาก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ โอเค แบบนี้ใช้ได้แล้วสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นเลยแล้วก็พักให้เขาเย็นตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนของข้าวเหนียวกันต่อ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวมูลก็เราจะใช้ข้าวเหนียวนะคะ ถ้ามีข้าวเหนียวเขี้ยวงูก็จะโอเคเลยนะคะ แล้วก็หัวกะทิ น้ำตาลทราย เกลือป่น เตยนะคะ ข้าวเหนียวนี้นะคะ เราก็จะซาวน้ำสัก 2-3 น้ำนะคะ ก็ถ้าเราอยากจะได้ข้าวเหนียวที่เม็ดใสนะคะ ขาวใส แล้วก็ล้างด้วยสารส้มนะคะ แล้วก็ ล้างปกติเลยค่ะ เหมือนที่เราจะนึ่งข้าวนะคะ เสร็จแล้วเราจะแช่ไว้ประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ในกรณีที่เป็นข้าวเก่านะคะ แล้วก็ พอ 8 ชั่วโมงแล้วเราก็นำมาล้างนะคะ ล้างแล้วก็นำมานึ่งแบบนี้นะคะ นึ่งประมาณ 40 นาที หรือว่าจนกว่าข้าวของเราจะสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราจะมาเตรียมนะคะ กะทิไว้สำหรับมูลข้าวเหนียวกันค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่นนะคะ แล้วก็หัวกะทิ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟกันนะคะ นำกะทิกับน้ำตาลของเราแล้วก็เกลือมานะคะ มาตั้งไฟค่ะ ก็กวนตลอดเวลานะคะ ให้กะทิของเราเขาสุกแล้วก็น้ำตาลละลายนะคะ เคี่ยวนิดนึงค่ะ โอเคนะคะ พอกะทิเราเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ ก็แล้วพักส่วนของกะทิไว้ค่ะ รอข้าวของเราสุกนะคะ ค่อยนำมามูล ข้าวเหนียวเรานะคะ สุกแล้วนะคะ เรานำมาใส่ในน้ำกะทิของเรานะคะ ตอนที่ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ เกลี่ยนะคะ ผสมให้เขาเข้ากัน เกลี่ยให้ทั่วถึงนะคะ ผสมให้ทั่วถึง พอเราเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราจะมาดูใบตองนะคะ ส่วนที่เราจะใช้ห่อนะคะ ก็ ฉีกใบตองนะคะ กว้างประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะคะ4 นิ้วครึ่ง 5 นิ้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดหัวท้ายนะคะ ประมาณอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาห่อกันดูนะคะ นี่จะเป็นข้าวเหนียวของเรานะคะ แล้วก็ตัวสังขยา ก็ก่อนอื่นนะคะ เราก็ ตักสังขยามา1ช้อนนะคะ แบบนี้เนาะ วางโปะลงไป จัดทรงเขานิดนึงค่ะ ตามด้วยสังขยานะคะ ก็ตัก1ช้อนเหมือนกันนะคะ โปะลงไปเลยค่ะ แล้วก็เรามาห่อกันนะคะ พับมุมนะคะ ซ้ายขวาเข้าหากันแบบนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ จับมุมไว้นะคะ ซ้ายขวานะคะ แบบนี้นะคะ ต้องเป็นใบตองสดๆหน่อยนะคะ จะได้ดูสวยงาม จากนั้นนะคะ เราจะพับลงข้างล่าง เก็บไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆฝึกทำกันไปค่ะ ก็จะออกมาสวยงามกว่านี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวเหนียวสังขยาของเรานะคะ แล้วก็ห่อเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องฝึกห่อบ่อยๆอะค่ะถึงจะได้ออกมาสวยงามนะคะ ก็ลองทำรับประทานดูค่ะ